มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีกันอยู่ครอบครัวเดียวค่ะ เรียนท่านประธานค่ะดิฉันช่อเทียมพนิกเรียนค่ะพรรคประชาพร้อมชนฝ่ายค้อนนะคะจากที่ทางท่านเสน่ห์นะคะผู้นำฝ่ายค้อนของเราเนี่ยได้ทำการอภิปรายไม่ไว้หน้าใครนะคะดิฉันก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะท่านประธานขอบพระคุณค่ะ
หมายถึงท่านเสน่ห์พูดไปหมดแล้ว
พูดไปหมดแล้วค่ะท่านดิฉันจะพูดอะไรอีกล่ะคะท่านประธานคือตอนนี้กำลังทำตัวให้ตลกอยู่ค่ะท่านประธาน พอดีเห็นสภาจริงเขาตลกกันเหลือเกินค่ะกลัวพวกเราจะตกงานกันหมดนะคะท่านประธาน ถ้าเราตลกสู้สภาจริงไม่ได้เนี่ย
ถ้าถ้า ถ้าท่านอยากตลกจริงๆท่านก็แต่งตัวเหมือนหมอปลา
เป็นเป็นกี โอเคค่ะเป็นกีกี้นะคะจากที่ที่ที่ได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะที่ท่านเสน่ห์เนี่ยได้มีการอภิปรายนะคะคือมีสาระทุกตรง
ท่านก็
ถ้าท่านนายกอิงอุ้งเนี่ยยังไม่ได้ถอนสมองออกมาจากธนาคารนะคะดิฉันก็แนะนำให้เอาสิ่งที่ท่านเสน่ห์เนี่ยได้อภิปรายเนี่ยไปปรับใช้กับพวกท่านได้เลยเพราะว่าต่อให้ถอนมาดิฉันก็คิดว่าอาจจะไม่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะคะใช้ทางนี้มีประโยชน์มากกว่านะคะ ตอนเลือกตั้งเนี่ยพูดดิบดีมากนะคะว่าจะมีนโยบายนั้นนโยบายนี้นะคะอะอยากจะแบบว่าแก้ไขปัญหาพ่อแม่พี่น้องประชาชนพูดซะดิบดี พอท่านพาพ่อของท่านกลับประเทศมาได้เนี่ยท่านก็ไม่สนสี่สนแปดอะไร พอถึงเวลาถามเรื่องการแก้ไขปัญหาถามเรื่องเศรษฐกิจนะคะปากท้องประชาชนนะคะท่านก็แบบว่าไม่เข้าใจไม่รู้ไม่อะไรถึงเวลาน้ำท่วมใต้ท่านก็บอกว่ามีสามีคนใต้ นะคะพอไปไปเยี่ยมเยียนผู้นำจีนท่านก็บอกว่าท่านเนี่ยมีเชื้อจีน แต่พอประชาชนถามหาว่าคุณจะแก้ไขปัญหาอะไรคุณจะทำยังไงนะคะก็ขอให้เข้าใจในความเป็นนายกเจน วาย นะคะดิฉันก็รู้สึกว่าดูดูแล้วก็คือ วาย จริงค่ะท่านประธาน
วายอะไร
วาย ป่วง วายป่วงนะคะเพราะว่าเป็นนายกเนี่ยที่เก่งในการพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤต พลิกชีวิตประชาชนให้วินาศสันตโรค่ะท่านประธาน อันนี้คือเก่งที่สุดในรัฐบาลนี้แล้วนะคะ ปัญหาทุกข์ยากของพ่อแม่พี่น้องประชาชนค่าไฟ ค่าน้ำค่าน้ำมันค่าแรงแม้แต่ปลาหมอคางดำที่มาเทอยู่หน้าสภาท้องเนี่ยค่ะท่านประธาน ท่านนายกก็ยังเอาลูกมาวิ่งอยู่หน้าสภาไม่สนสี่สนแปดอะไรประชาชนเลยค่ะท่านประธาน อันนี้เหรอคะคือจะไม่ให้เรียกเขาว่านายกไม่สนสี่ไม่สนแปดได้ยังไง นะคะ สุดท้ายนี้ค่ะท่านประธาน ท่านนายกเนี่ย ไม่เคยเป็นนักการเมือง ไม่เคยดูปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนแต่ว่ามาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อพ่อได้เนี่ย ก็เพราะว่าเป็นยาทาสค่ะ
เป็นทายาทหรือเปล่าครับ
อ๋อทายาท ทายาท
จะมาเป็นยาธาตุตอนไหนเนี่ย
ขอ
นี่ดีนะที่คิดได้ทันนะเนี่ย
ขอขอขอพูด ขอบพระคุณท่านประธานค่ะที่ช่วย ที่ช่วยแก้ให้นะคะ
เห็นเห็นมันไม่เข้ากับเนื้อหานะเมื่อกี้
และ โอเคค่ะท่านประธาน และก็นะคะดิฉันเนี่ยก็เลยอยากจะขอฝากท่านประธานนะคะช่วยพิจารณานายกอิงอุ้งด้วยนะคะว่าคือท่านนายกอิงอุ้งเนี่ยเป็นนายกในสภาทอล์กสภาที่เราบอกว่าคลายเครียดตลกแต่ท่านเนี่ยกลับทำตัวตลกไม่สู้นายกในชีวิตจริงนะคะท่านประธาน
ตลกน้อยกว่าอีกแล้ว
ตลกน้อยกว่าค่ะท่านท่านดูสิคะท่านอิงอุงลุกขึ้นมาพูดอะไรเนี่ยคนไม่ค่อยขำเท่าไหร่นะคะแต่ นายกอีกคนนึงพูดขึ้นมาอะไรเนี่ยประชาชนนี่ขำทั้งน้ำตาเลยค่ะท่านประธาน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะ บอกว่าปิดสวิตช์สว ตอนหาเสียงเอาไว้บอกปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์สวจริงๆค่ะท่านประธาน
ครับท่าน จริงๆเขา
ท่านจะประท้วงอะไรคะ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจมันก็ต้องต่อว่ากันอยู่แล้วนะ
ท่านประธานครับ
ครับ
ปล่อยให้ช่อเทียมได้ พูดอะไรที่มันซ้ำซากจำเจ รสชาติขื่นคออย่างนี้ครับท่านประธานครับ
ประ ประท้วงประท้วงข้อไหนครับประท้วงตามข้อไหนเนี่ย
ข้อยาธาตุไงครับท่านประธานครับ
นี่ ท่านฟังแล้วมันท้องอืดขึ้นมาแล้วยังไงครับ
มันขื่นคอรสขมอย่างนี้ให้พูด